ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับตอนนี้วันนี้เปิดสวน
ครับผม
อันนี้มาให้กำลังใจลูกศิษย์นะครับ ศิษย์ศรีสุขวิทยา
ครับ
วันนี้เปิดสวนเช้าๆได้ มีลูกค้า
ช่วงเช้าคนลูกค้าเขามาเยอะมากครับ
เห็นทำบุญเนาะเช้า
ใช่ทำบุญ
แล้วก็มี คนมาเยี่ยมมาชมมาสื่อมาหา วันนี้มีโปรครับ
ครับผม
สองแถมหนึ่งครับ
ครับ
ไอ้คำว่าสองคือสองเม็ดเนี่ยแถมลูกหนึ่ง
<laughs> ประมาณนั้น
สองโล
สองโลแถมหนึ่งโลครับ
แถมหนึ่งโล ไอ
ช่วงวันนี้วันเดียวนะครับวันเปิดสวน
เฉพาะวันนี้นะครับ
ครับผมใช่สิ
ถึงถึงหกทุ่มนะ
ครับ
ถึงหกทุ่ม อันนี้พันบาฮี
บาที่
อันนี้ก็พัน
อัมเอสดาฮาน
อัมเฮดดาฮานอีกพันอันนึงอะไรแดงๆเนี่ย
ครับผม อันนี้คูไนซี่
โคเนซี่
ครับผม
มาดูใกล้ๆเนี่ยสิถ่ายตรงนี้ได้เออเนี่ยโคเนซี่ครับ
ไป
โอ้ล่วงไหมเนี่ย ถ่ายรูปเลยโอ้โห
สีสันสวยงามครับ
โคเนซี่เนี่ยรสชาติเป็นไง
จะหวานเข้มครับ แต่ก็ยังมีติดฝาดอยู่แหละนิด
ของเราเอ่อพันธุ์นี้มีมีมีหลายอะไรมีจักต้น
ๆมีอยู่สองต้นครับท่านนี่
เนี่ย
เอามาลองปลูกดู
อืมติดฝาด
อืม
พอเคี่ยวไปนานๆก็จะหวาน เราเคี่ยวก่อน
อืม
อืม
ซึ่งมันจะเข้มขึ้นนะ
แล้วค่อยๆหวาน ค่อยๆเค็มเค็มเค็มหวานหวานขึ้นนะครับ
อืม
อืมดูพี่น้องเองครับมองดู อืมนู่นครับ ใส่ไปในกล่องอ่ะเตรียมไปในกล่อง
โอ้ยหลายกล่องครับ เป็น
สอง
สามสิบสี่สิบโลได้ครับตอนนี้ใช่ครับใช่
สามสี่ที่กล่องกล่องละโลเนาะ
กล่องละโล
อันนี้ก็ เอฟ ซี เอาไปขายเฮ้ยไม่ใช่
ออเดอร์
เขาฝากซื้อ
ครับผม
มีคนถาม เอ่อ ก็ร้านรับส่งพัสดุไปรษณีย์ไหมอะไรเงี้ย
มีครับผม
ตอบตอบว่าไง
ส่งครับ สั่งมาแล้วก็ส่งจัดส่งให้
เนี่ย
ใช่ครับ ก็คิด
กูก็ไม่รู้แล้วไม่กูไม่ไม่ตอบไม่ได้
คิดคิดก็รักคิดราคา อินทผลัมแล้วก็บวกค่าส่งไปครับ
บวกค่าส่ง
ใช่
อันนี้บวกบวกตามจริงเนาะ
บวกตามจริงเลยครับ
ครับก็อร่อยครับอันนี้เพิ่งพันนี่เพิ่งเคยกินครับก็ตอนนี้
ต้องรอแก่จัดดีๆครับ หรือว่าต้องรอให้ตูดเขาเหี่ยวไปเลยนะจะหวาน
เมื่อกี้ผมกินแล้วฝาดเพราะถ้าว่าไม่ใช่ฝาดฝาดนะฝาดแบบฝาดนิดๆติดดิ้นแล้วก็เคี่ยวไปมาฝาดหายครับหรือแต่หวานครับ
ฝาดดินได้นะ อืม
น้ำตาลเต็มตาเลยตอนนี้ บามีบาฮีของแท้อันนี้ตกดินเนี่ย อันนี้ของตกดินนะครับใช่ไหม
มันซุกมันซุก
ซุปแบบน้ำตาลเยิ้มเลยครับเนี่ย
ใช่ซุกอยู่ในช่องนะครับ
<laughs> อร่อยครับ
นอนครับตาแล้วนะ
ผมชอบกินแบบนี้ครับ อืม อันนี้ก็ ฝาดไม่ค่อยไม่มี
ครับ มันจะเริ่มแก่จัดขึ้นเลย
เนาะ อืม อาจจะบางอันอาจจะแบบแตะลิ้นฝาดนิดนึงแล้วก็ยังก็หวานฉ่ำตาตาตาเป็นน้ำเชื่อม
นิดนิด
อีกพันหนึ่งพันอะไรนะ
ตาห่านครับ
อเมริกัน ผมซื้อเขาจะได้ซื้อไปสองโล สักโลสองโลบาท
สองโล
สองโลหมดแล้วครับ
มาซื้อไหมเนี่ยมันเนี่ย
วันวัน ไม่ได้มาซื้อใหม่ครับมาหาขโมยกินเนี่ย อันนี้ขโมยกิน อันพันบะฮี
มีใบ
เหลืองอลามงามตาครับ
เหลือง
พัน อร่อยทหาร
อาเบตาฮาน
อันนี้มีหลายมากที่สุดเนาะ
ใช่
เดี๋ยวตอนนี้เหลือต้นประมาณ
อันนี้ประมาณ ร้อย ร้อยห้าสิบต้นเนี่ย
เหลือร้อยห้าสิบต้นของแท้ครับ
ครับ อันนี้ห้าสิบต้น
ห้าสิบต้น
ครับผม
มีสองต้น
นี่สองต้น
หมดแล้วครับอันนี้ แต่เราถูกกับเขาร้อยห้าสิบบาท
แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพันนี้จะขยายเพิ่มอีกห้าสิบต้นครับ
จะเพิ่มปลูก
ใช่เพราะพื้นที่ยังไม่เต็มยังยังเหลืออีกประมาณห้าสิบต้น
ตากล้องมองนี่ตากล้องย่อๆมองนู่นนู่นของแท้ครับ
อืม
นู่นของแท้ครับ
นั่นหนอปลูกไปสองปีครับออกลูกอ่ะปลูกแยกหนอ
ไหน ไอ้อันนี้จะไป
ใช่ครับ
นี่นี่ให้ดูต้นนี้ เอาที่แรกผมมาครับเนี่ย มันแยกจากไอ้ต้นตายไปเนี่ยใช่ไหมเนี่ยเราหันต้นเนี่ยต้นนี้มันแยกได้จากหลายต้นนะ
ใช่ครับนั่นเลย โดนน้ำ โดนน้ำท่วมใช่
ที่แยกไปขายใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม
โดนน้ำท่วม
แยก
เหลือหนอ
ปั๊บต้นนี้ใหญ่แทนพ่อแทนแม่มันละได้งามละของแท้ครับ
อืม
ครับปรึกษาปัญหาหัวใจเอ้ยไม่ใช่ปรึกษา <laughs> นี่ดาบาลำได้ตอนนี้ก็มีคนแถวเมืองคงแถวหนองฟานที่รับเอาหน่อไปปลูก เป็นยังไงเด่งอยู่ดีมีแรงไหม
ก็พอดีเห็นนึกว่าแจงมามีตายสองต้นก็ไปปลูกซ่อมให้เขาครับ
อืม อืม
ครับผม
อันนี้ก็เอาเพาะหน่อเขาเรียกแค่แยกแยกหน่อเนาะ
แยกหน่อ
เลี้ยงให้เป็นรากงอกเราไปปลูกให้ครับอันนี้ก็
ใช่ครับ ส่วนเจ้าอื่นก็ติดดีเห็นแจ้งมามีที่ส่งไปประมาณยี่สิบกว่าหน่อเห็นตายอยู่สองหน่อครับที่ก็แจ้งมาครับไปปลูกไปเคลมให้เขาละ
อืม อืมโอเคครับ <laughs> อันนี้ก็อ้าวฝากสวน
ครับผม ครับ ตอนนี้ก็ไร่อุ่นไอดินอินทผลัมนะครับก็เปิดสวนให้เขาชม ตั้งแต่วันนี้ครับวันที่ยี่สิบห้าไปจนเรื่อยจนกว่าจะหมดขายหมดนะครับผม วันนี้มีโปรสองกิโลแถมหนึ่งกิโลนะครับ
ครับ
<laughs> สนใจก็เข้ามาดูได้ครับที่สวนอยู่บ้านหญ้าคาใต้อำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมาครับผม
ครับ นี่ครับวันนี้ผมเปิดร้านช่วงนี้ครับนี่ก็จะมีน้ำครับน้ำขาย <laughs> ที่บาท
ใช่ครับ
ปกติไม่มีน้ำขายเลยครับต้องหอน้ำมากินจะมีมาม่าแล้วถ้าเบื่อร้อน
ครับ มีชากาแฟ
มีชากาแฟนู่นมีป๋าป๋าไอ้ปลาคาร์ฟเต็มตาเลยครับ
อืม
นู่นขึ้นไปข้างบนเนี่ยมองข้างบนเนี่ยนู่นเดินไปครับมาชมข้างล่าง
อืม
สวยงามครับมันเป็นดาดฟ้าเลยครับ
อืม
คลิปที่แล้วไปโชว์ครับครับตรงนี้ไปตั้งใจครับนี่ ตัวนี้มาลำมาตรฐาน จี เอพี
นี่ครับนี่
พันทหาร
มี มีใบรับรองเลย
รับรองไง
ฮะ
ถามจริง
เป็นใบรับรองจากกรมวิชากรมวิชาการเกษตร
ของแท้ครับ
ครับ
ครับโชคดีเป็นตังใจครับสวัสดีครับร่ำรวยครับลูกสวัสดีครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับ